โอเคครับไปกันเลยครับอันดับแรกนะครับ ผมจะนำรูปเข้ามาก่อนนะครับ มาที่องค์ประกอบครับ ตรงนี้ผมมีรูปอยู่แล้วนะครับ เป็นรูปนี้นะครับ ก็จะขยายครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับ ผมจะมาเอาที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวนี้เพิ่มหัวเรื่องครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับผม โอเค ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับปึ๊บ โอเคครับ ทีนี้ผมจะเอียงนิดหน่อย โอเคครับ พอได้แบบนี้แล้วครับจิ้มที่ตัวหนังสือนะครับ ให้มาตรงด้านล่างครับคำว่า Effect นะครับผม ไหนเอ่ย ตรงนี้ ให้ใช้แสงเงานะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้แหละนะครับผมหลังจากนั้นให้ดาวน์โหลดออกไปนะครับ โอเคครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราบวกภาพเพิ่มขึ้นมา1รูปนะครับ หลังจากนั้นก็ไปดาวน์โหลดรูปกลับเข้ามาครับ โอเคครับด้วยรูปแล้ว หลังจากนั้นให้ทุกคนมาด้านล่างตรงนี้ครับคำว่า Magic Studio นะครับ ตัวนี้ทำการ remove background ครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับทำการเข้าไปปรับนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะกดคำว่าคืนสภาพนะครับ เราสามารถกำหนดหัวแปรงตรงนี้ได้นะทุกคน โอเค ทีนี้ผมจะทำการคืนสภาพนะครับปึ๊บ ลืมกดคืนสภาพตรงนี้ ค่อยๆทำไปนะครับทุกคน ถ้าตรงไหนที่เราทำเลยมาอย่างเงี้ย ให้เรากดลูกศรด้านบนนะครับกลับแบบนี้นะครับ ผมค่อยๆปรับหัวแปรงไปนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาเพิ่มรูปภาพนะครับ ตรงนี้ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ รูปภาพตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็ขยายครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็มาดูนี้ด้านล่างครับ หาคำว่าตำแหน่งนะครับ ตรงนี้กดไปอยู่ด้านหลังสุดครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้ฟึบแล้วทีนี้ให้เรามาที่รูปแรกนะครับ จิ้มตรงนี้ครับคำว่าตัวหนังสือเนาะกดจุด3จุดครับ กดคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่รูปที่2ครับ เราแป๊บหนึ่ง กดจุด3จุดครับ กดว่างนะครับ ปึ๊บนี่เราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ลองไปทำมาดูนะครับผม